สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์จัดแถลงข่าวการจัดกิจกรรมวิ่งย้อนรอยทวารวดีศรีเทพเมืองมรดกโลก Run for Child สองพันยี่สิบสี่ บริเวณเขาคลังนอกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายวีรวัฒน์ วัฒนวงศ์พฤกษ์ นายอำเภอศรีเทพเป็นประธาน และคณะกรรมการจัดงานร่วมแถลงข่าว นายอดุลภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ กล่าวว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ได้กำหนดจัดกิจกรรมวิ่งย้อนรอยทวารวดีศรีเทพเมืองมรดกโลก Run for Child สองพันยี่สิบสี่ ณ บริเวณเขาคลังนอกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อหารายได้ช่วยเหลือนักเรียนที่ยากไร้และประสบภัย และนอกจากนั้นยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครูนักเรียนและผู้ปกครอง รักการออกกำลังกาย และมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง เพื่อส่งเสริมและรณรงค์ให้ประชาชนได้วิ่งออกกำลังกาย ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์มรดกโลกที่สำคัญของประเทศไทย ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจภายในอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้แบ่งออกเป็นระยะและประเภทวิ่งได้แก่ประเภท วี ไอ พี ระยะ สาม กิโลเมตร สำหรับนักเรียนและประชาชนทั่วไป ระยะ ห้า กิโลเมตร ระยะ สิบ กิโลเมตร และระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร โดยสามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ได้จัดกิจกรรม Run for Child มีวัตถุประสงค์เพื่อที่ จะระดมทรัพยากร ช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบภัย และก็เสียชีวิต ในการจัดวิ่ง Run for Child ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพในครั้งนี้นะครับ มีวัตถุประสงค์อยู่ สี่ ข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือเพื่อต้องการส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้บริหารสถานศึกษา นักเรียนและครูได้ออกกำลังกาย และก็เพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ประการที่สองเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ซึ่งเป็นเมืองมรดกโลก ประการที่สามเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สนองนโยบายของรัฐบาล และประการสุดท้ายนะครับ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนที่อยู่อำเภอศรีวิเชียร อำเภอศรีเทพนะครับ ได้มีส่วนร่วมในการออกกำลังกายครับ ในส่วนของรายได้ทั้งหมดนะครับ หลังจากหักค่าใช้จ่ายเราจะตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือนักเรียนและก็บุคลากรทางการศึกษาครับ ในวิ่งครั้งนี้นะครับ เรามีเป้าหมายที่จะให้พี่น้องไม่ว่าจะเป็นประชาชนเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนลูกๆนักเรียนนะครับ มาร่วมกิจกรรมนะครับ เป้าหมายก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับ ซึ่งตอนนี้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ได้สมัครเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ คนครับสำหรับกิจกรรม Run for Child ครั้งนี้นะครับ อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ตลอดจนผู้สนใจนะครับ มาร่วมกิจกรรมนะครับ Run for Child นะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ซึ่งเป็นเมืองมรดกโลกของจังหวัดเพชรบูรณ์และของโลกและก็ของพวกเราครับ
คืออย่างนี้ครับในส่วนของอำเภอศรีเทพนะครับในเรื่องของการปลอดภัยในด้านการจราจรนะฮะซึ่งทราบกันดีนะครับว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยของเราเปิดหีบอ้อยตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเราได้ประสานงานบูรณาการร่วมกันนะฮะของอำเภอศรีเทพร่วมกับสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์และบริษัทไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมจำกัดนะครับวางแผนตั้งแต่ในเรื่องของการประชุมในเรื่องของการตั้งศูนย์นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือได้ได้ นำเรียนนะฮะผู้บรรทุกอ้อยนะฮะโดยเฉพาะผู้ขับรถทั้งหลายเนี่ยได้ทราบถึงแนวทางในการขับรถให้ปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของการใกล้บริษัทหรือใกล้โรงงานน้ำตาลเนี่ยเราก็มีแนวในเรื่องของลึงนะฮะในเรื่องของให้เข้าเส้นทางในเรื่องของรถที่จะเข้าสู่โรงงานน้ำตาลเนี่ยให้เลี่ยงนะครับในส่วนของไม่ให้กีดขวางทางจราจรของรถที่จะมาท่องเที่ยวกับพวกเรานะครับพูดง่ายๆก็คือก่อนจะเลี้ยวเข้าโรงงานน้ำตาลถ้ามาทางทางสี่แยกศรีเทพเนี่ยก็ให้ชิดขวาใกล้โรงงานน้ำตาลให้เข้าชิดขวาเพราะในส่วนของโรงงานน้ำตาลเนี่ยจะเปิดช่องทางเดียวในการเข้าสู่โรงงานน้ำตาลฉะนั้นในส่วนนี้เราผมบอกแล้วให้ชิดขวาคนก็จะออกทางซ้ายได้นะครับอันที่สองคือคนที่มาจากทางทางสายสายในนะครับก็จะชิดซ้ายไว้รถตรงกลางก็สามารถวิ่งได้นั่นอันที่หนึ่งอันที่สองคือเส้นทางที่จะมาสู่ท่องเที่ยวโดยไม่รบกวนกับทางบนรถเลยกับรถบรรทุกเนี่ยเราเปิดเส้นทางที่มอดินแดงนะครับวันนี้ทางสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์กับบริษัทไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีส่วนร่วมนะฮะในการที่จะ ติดป้ายนะฮะแล้วก็ให้สัญญาณว่ามีลูกศรนะครับให้เลี้ยวนะฮะจากจุดนั้นเนี่ยมาถึงที่นี่ประมาณสิบห้ากิโลนะครับให้ฉะนั้นคนกรุงเทพที่เดินทางเข้ามาเนี่ยก็จะสะดวกขึ้นในการที่จะเลี้ยวให้ก่อนนะฮะเพื่อจะไม่ผ่านโรงงานอ้อยเลยนะครับแม้กระทั่งตัวรถอ้อยเองเนี่ยก็ยังมีรูปแบบของการติดป้าย สะท้อนแสงนะครับไว้ด้านหลังนะครับแม้กระทั่งเรื่องของการจราจรเรื่องของการขับรถในเรื่องการเกิดไฟเราก็มีอยู่เราไม่ได้มองถึงรถบรรทุกอ้อยอย่างเดียวนะครับเรามองถึงรถเกษตรหรือรถประชาชนทั่วๆไปเนี่ยให้ทางบริษัทนะฮะส่วนนี้มีส่วนร่วมนะฮะติดสติ๊กเกอร์นะขอความกรุณาให้แจกสติ๊กเกอร์เพื่อติดตั้งกันนะครับวันนี้ เราก็ร่วมกันอย่างนี้แล้วก็ทางอ้อยเนี่ยนะฮะทางโรงงานน้ำตาลก็จะปิดนะฮะปิด การเดินรถนะฮะในช่วงเวลาปีใหม่นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับใช้เวลาห้าวันนะครับในช่วงเวลาที่คนกำลังสัญจรเข้ามาสู่พื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเราก็ทำการปิดนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราประสานกับทุกโรงทุกโรงงานที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับในการหยุดพร้อมกันนะครับนั่นคือเหตุที่เราสามารถช่วยเหลือประชาชนทุกๆคนที่จะเข้าสู่ศรีเทพเมืองมรดกโลกครับ ในส่วนนี้คือเป็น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 จุดแรกนะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เป็นจุดแรกของการที่จะมีส่วนร่วมในความเป็นมรดกโลกเมืองเมืองที่น่าอยู่ของอำเภอศรีเทพนะครับวันนี้เราเรามีความภูมิใจมากครับนะที่ทางสถานศึกษาซึ่งอย่างที่บอกครับวันนี้เนี่ยถ้าเรามีโรงเรียนร่วมด้วยเรามีวัดหรือภาคีเครือข่ายเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่เรามากๆเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะขยาย ความร่วมมือมากขึ้นนะถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับและอีกแนวหนึ่งก็คือเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยกระบอกเสียงตัวนี้หรือกระบอกเสียงการทำงานหรือกระบอกเสียงการวิ่งเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับก็ทำให้คนรู้จักมากขึ้นเราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแม้กระทั่งวัตถุประสงค์ที่ทางโรงทางสาธารณศึกษา กำหนดไว้ก็คือไปสู่เด็กที่ต้องการความช่วยเหลือเราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ